Ion Science Tiger Tiger เป็นเครื่องวัดปริมาณก๊าซ VOC แบบพกพา ซึ่งจะสามารถตรวจวัดก๊าซ VOC ได้หลายชนิด และสามารถตรวจวัดก๊าซในปริมาณที่น้อยถึงระดับ ppb ในเครื่อง Tiger นั้นยังมี Response Factor ให้เลือกมากกว่า 700 ค่า เพื่อให้เหมาะกับก๊าซที่ต้องการตรวจวัด และยังมีบอก Work Exposure Level ตามมาตรฐานทั่วโลก Tiger นั้นจะมาพร้อมกับหลอด UV ขนาด 10.6 EV ซึ่งจะสามารถตรวจวัดก๊าซ VOC ได้หลายร้อยชนิด และยังมีหลอด UV ขนาด 11.7 EV เป็นอีกทางเลือก เทคโนโลยี French Electrode เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Ion Science ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ ซึ่งจะช่วยป้องกันความชื้นและการปนเปื้อนเพื่อยืดอายุการใช้งาน หน้าจอ LCD ปุ่มต่างๆ บนตัวเครื่องและเฟิร์มแวร์นั้นทำให้เครื่อง Tiger ง่ายต่อการใช้งาน การ alarm ของเครื่อง Tiger จะมีไฟกระพริบ2สี มีเสียง และมีการสั่นเพื่อเป็นการเตือน แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนสามารถใช้งานต่อเนื่องได้สูงถึง 24 ชั่วโมง Tiger จะสามารถต่อเข้ากับ Tiger PC Software ผ่านสาย USB Tiger PC Software จะสามารถแสดงค่าต่างๆ เป็นตัวเลข และเป็นรูปแบบกราฟได้ และยังสามารถแสดงค่า alarm ได้อีกด้วย ข้อมูลใน Tiger PC Software จะมีการเข้ารหัสไว้เพื่อความปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ข้อมูลจะสามารถแปลงมาเป็นไฟล์ประเภทอื่น ๆ ได้ อย่างเช่น Microsoft Excel Tiger PC Software จะมีเครื่องมือช่วยในการใช้งานที่มีประโยชน์มากมาย เช่น Peak Hold 10 Second Average Zero Tracking Event Logging และ Sleep Mode Tiger จะมีอุปกรณ์เสริมและอะไหล่รองรับทุกส่วน แอปพลิเคชันในการใช้งานเช่น การสังเกตการสภาพแวดล้อม การปนเปื้อนในดิน สถานที่เก็บเชื้อเพลิงและสารเคมี Stale และ TWA Monitoring การสำรวจพื้นที่อับอากาศ การตรวจสอบสำหรับหน่วยฉุกเฉิน การหาจุดรั่วของก๊าซ VOC Wing Tank Entry Tiger เครื่องมือตรวจวัดก๊าซ VOC แบบรวดเร็วและแม่นยำ โดยสามารถป้องกันความชื้นและการปนเปื้อนได้